สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกล่องดำครับกล่องดำแม่เรื่องราวในกล่องนั้นมันเป็นอะไรครับผ่านไปแล้วนะครับ2วันเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะครับสวัสดีปีใหม่ไปแล้วนะครับมาถึงตรงนี้นะครับเรื่องราวในกล่องดำจะเป็นอะไรและก็โอกาสเดียวเท่านั้นนะครับที่มีโอกาสเลือกกล่องดำตรงนี้นะครับของรางวัลมูลค่าหน้ากล่องนั้นยากง่ายก็ตามมูลค่าหน้ากล่องเป็นคุณคุณจะเลือกกล่องที่มีมูลค่าเท่าไหร่เอานะครับคู่ต่อจากนี้ไปนะครับดูว่าเขาจะเลือกเล่นอย่างไรนะครับไปที่จักรยาน LA ใครเอ่ยใคร อ้าวมาแล้ว แม่วัยรุ่นซะด้วยวัยรุ่นเชิญเลยครับมาเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงมาฮะปกติ สามีหรือคุณพ่อไปไหนนี่ล้วงกระเป๋าตลอดอย่างนี้ป่ะฮะ
เขินครับ
<laughs> ได้โอ้นี่เป็นแม่
ไม่ธรรมดาเห็น
ตลกทำไมต้อง
ผู้หญิงจะอยู่ข้างนี้ใช่ไหมครับผู้ชาย
อ๋อเลยสลับหน่อยเดี๋ยวแนะนำก่อนนะคุณพ่อก่อนครับ
ครับผมการนะครับชื่อเป็นนิดครับ
การ เขาชื่อการนี่ป่ะ
ครับ
อ้าวฝ่ายคุณแม่ฝ่ายภรรยาครับ
สุวิบูลย์ค่ะ
สุวิบูลย์นะครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าพูดถึงชีวิตคู่ที่แต่งงานกันมาตอนนี้ก็กี่ปีแล้วครับ
25แล้วค่ะ
25แล้วหันไปชำเลืองทางนี้เพราะอะไร
ถ้า เขาคงท่องไม่ถูก
อธิบายว่า
ถ้าจดทะเบียนอะ25ครับแต่ถ้าวันแต่งนี่24กว่า
โอ้นี่แสดงว่า
ครับ
มีความรักในภรรยาเป็นอย่างมากจำทุกอย่างไว้หมดเลย
ค่ะ
ครับจำแม่น
ยกเว้นสิ่งที่เราทำไม่ดี
ใช่
ใช่
เขาเป็นฝ่ายอธรรมนี่เป็นฝ่ายธรรมะค่ะ
จริงหรือเปล่าพูดกันอย่างนั้นเลยเหรอออกครอบครัวนี้ไม่ว่ากันแซวกันแรงๆได้หรือยังไง
ค่ะได้ได้ค่ะ
ก็อย่างนี้ไม่แรงนะอย่างนี้ธรรมดา
โอ้ยอย่างนี้ยังไม่แรง
ธรรมดา
นะครับ
ธรรมดาจะแรงกว่านี้นิด
ลองให้ฝ่ายภรรยาดีกว่าพูดถึงสามีของฉันคือ
อืมมีทุกๆอย่างในด้านลบซะมากกว่า
อ้าว
เป็นจิ๊กโก๋ เป็นจิ๊กโก๋
ก็หุ่นไม่เห็นเป็นจิ๊กโก๋ตรงไหนเลยฮะดูหันหลังหน่อยครับ
อะไรล่ะ
ดูหันหลังหน่อยครับดูผมเลยครับ ก็ไม่ได้จิ๊กโก๋ตรงไหนเช่นยังไงครับคุณแม่เช่นยังไงฮะ
เฮฮา ตอนที่เจอกันครั้งแรกก็เจอในภาพที่เขาเป็นคนที่
ครับ
เกเรเก่งมะเรนักเลงโต
เจ้าชู้ไหมครับ
ค่ะ
โอ้ไม่ใช่ว่าคะมากคะเลยเหรอ
มากเลย <laughs> มากเลย
เขาพูดจริงหรือเปล่าครับคุณการ
ในความคิดเราว่ามีจริงนะ
อาจจะมองเกินไปหรือเปล่า
<coughs> เพียงแต่ว่า ฮะคือโดยธรรมดาแล้วเราก็
คนรูปหล่อก็อย่างนั้น
ชอบ
ชอบอะไร
ไปเรื่อยๆนะฮะ <laughs> ก็
คุณพูด
เป็นโจทย์หาโจทย์ไปเรื่อยๆหาโจทย์ค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆนะ
โจทย์เลิกหาตั้งแต่จากวันนี้ถอยออกมานี้ประมาณกี่ปีหรือว่ายังไม่เลิก
สัก
ก็อย่าง
4-5 ปีได้แล้ว ตอนนี้เลิกแล้วครับ
เขาพูดจริงป่ะครับ
จริงค่ะ
โอ้
เพราะว่าตอนหมดไฟเนี่ยค่ะหมดจริง
อ๋อเนื่องจากหมด
ค่ะ
รู้จักเจ้าเงาะไหมครับ
อืมใช่ในที่สุดก็
ในที่สุดก็เปิดรูปทองออกมา
ค่ะ
และเป็นทองป่ะหรือยังเป็นเงาะอยู่เดิม
ก็ทองค่ะ
ทองนะทองนะ
เออ
ไอ้ชักยังไงกันแน่
แต่เพิ่งจะมาค้นเจอเอาตอนที่ใกล้ๆนี้ที่จะรู้ว่าอ๋อทั้งหมดที่ไม่มีสาระนั่นคือสาระที่ดีมากๆเลยประทับใจมาก
ว่า โอ้ เอาละเรามีตัวอย่างนะครับก็2 วันนะในสัปดาห์ที่แล้วเสาร์อาทิตย์ที่แล้วนะฮะก็เกิดขึ้นแล้วตรงนี้นะฮะเลือกกล่องไหนความยากมันก็อยู่ตามมูลค่ารางวัลหน้ากล่อง
กติกากล่องดำผู้เข้าแข่งขันจะต้องเลือกกล่องที่มีราคาตั้งแต่ 1,000 บาทไปจนถึง 1 ล้านบาท โดยคำถามในแต่ละข้อจะเกี่ยวกับของที่อยู่ในกล่อง ถ้าตอบถูกรับเงินรางวัลตามที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าตอบผิดจะไม่ได้รับเงินรางวัลใด ๆ เลย แต่ถ้าไม่มั่นใจ ผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์เปลี่ยนกล่องใบใหม่ แต่เงินรางวัลจะถูกหาร 2 จากมูลค่าที่ระบุไว้หน้ากล่อง ถ้าเปลี่ยนอีกครั้งเงินรางวัลจะถูกหาร 4 เปลี่ยนอีกหาร 8 และหารไปอีกเรื่อยๆ ทุกครั้งที่เปลี่ยนจนกว่าผู้เข้าแข่งขันจะตัดสินใจเล่น
ตัดสินใจเอาเองฮะ เลือกกล่องครับเท่าไหร่ดีครับเท่าไหร่ดี เท่าไหร่ดี เอาล่ะเราลองดูว่า วิธีการที่จะ ปรึกษากันทำไงฮะ
คือจริงๆทุกคนก็จะมุ่งล้านหมดนะฮะ
ก็กลัว
แต่เท่าที่เห็นแล้วนี่ล้านนี่มันไม่ใช่ คือเหลืองๆที่เห็นนี่อาจจะไม่ใช่ทองนะ
ให้เข้าใจไว้ด้วย
เป็นอย่างอื่นก็มี
อย่าคิดว่าสีเหลืองทุกสีเป็นสีของทอง
ครับ
มันอาจจะเป็นขมิ้น นี่ผมพูดดีขึ้น
คือธรรมดาผมมักจะ ตัดสินใจเองทุกอย่างนะแต่
คือ
วันนี้ขอภรรยาได้ไหมใช่ไหม
สำหรับ อันนี้จะให้
อ๋อที่นี่พูดเหรอผมพูดดักเล่นๆนะเนี่ย
ภรรยาตัดสินใจ
สัก150,000นะคะก็พอละไม่เอามากอ่ะ
หลักหมื่นไม่คิดเลยใช่ไหม
หลักหมื่นมันน่าจะเป็นของตายนะระดับผมเนี่ย
ของตายไม่ของตายเราก็ตายแทนของแหละ
เพราะยังไงเราก็ยังหารสองได้
แต่มันก็จะยากไปตามความยากตรงนั้นเท่าไหร่ครับเลือกครับอ้าวมาเท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ ให้เลือกก็ได้ ปรึกษากันครับว่า โอกาสเดียว มีโอกาสเพียงครั้งเดียว เท่าไหร่ดี หรือไปมองอะไรฮะเนี่ย
ไหนฮะ
หันไปมองอะไรฮะ
เอาผมกำลังคิดนี่เพราะ
พรหมลิขิตหรือว่าฟ้าดิน
ภรรยาบอกว่า สัก200,000เลยดิ
ตะกี้บอกว่าแสนแสนห้าเปลี่ยนเป็นสอง
ครับ
150,000
เนี่ย คือผู้หญิงจะใจใหญ่แต่ไม่เคยทำอะไรได้ ต้องให้ผู้ชาย
ตรงตอบว่า
สัก150,000ก็พอค่ะ
150,000ครับ
150,000ครับเอาละครับ150,000ครับ แม่เท่าที่ผ่านมานี่เป็นหลักล้านตลอดนะครับคราวนี้เอา150,000เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น150,000นี่ลองดูด้วยว่าคำถาม150,000จะเป็นอย่างไรนะครับ
ได้ก็เยอะแล้วครับ
ได้ก็เยอะแล้วทีเดียวนะฮะที่ไม่คิดว่าล้านหนึ่งเพราะว่า
เอาน้อยๆแล้วชัวร์ดีกว่า
ถ้าทางจะได้ลุ้นนะครับเพราะว่ามั่นใจว่าไม่ต้องเอาเยอะครับความเยอะของคู่นี้เทียบจาก1 ล้านจาก2วันที่แล้วเสาร์อาทิตย์นู้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันล้านหนึ่งนะครับนี้เอา150,000พอ แต่โอ้โหถ้าทาง2คนยกก็หนักเหมือนกันนะฮะ ลองดูนะครับว่า150,000นั้นจะเป็นของประเภทไหน ในกล่องดำนี่มันมีเรื่องเยอะครับ โอ้โห เอาแล้วครับ มาแล้วครับ กล่องดำก็เป็นกล่องคำถาม นอกนั้นก็จะเป็นของที่จะถาม มาแล้วครับ โอ้โหมีให้ชมนะครับทุกเสาร์อาทิตย์นะฮะทางช่อง3อย่างนี้เย็นๆนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห น่าจะคุ้นๆกันดีครับ ไม่รู้จะใกล้ตัวไปหรือเปล่า ระวังระวังนิดนิด
พวกหลกสิวอะ
ระหว่างนี้ปรึกษาไปเรื่อยๆได้ครับเริ่มปรึกษากันแล้วครับ เอาละครับเชื่อว่าทุกท่านคงจะรู้จักนะฮะ เรียกว่าอะไรทราบอยู่แล้ว
ทราบค่ะ
คือ
ฮกลกซิ่วค่ะ
หรือฮกลกซิ่วสำเนียงไทยๆนี่ไหม
ค่ะ ค่ะ
น่าจะถาม
ตุ๊กตามงคลของจีน
จีนค่ะ
นะฮะก็มีความหมายอายุยืนมั่งมีทรัพย์สินเงินทองต่างจะถามอะไร น่าสนใจแล้วคู่นี้จะเล่นหรือไม่เล่นนะครับหลังโฆษณามาดูบรรยากาศต่อไปนะครับรายการกล่องดำ กล่องดำครับในกล่องดำในของเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ปรากฏโฉมมาตรงนี้แล้วนะครับฮกลกซิ่วนะครับกับคู่นี้นะครับคุณสุวิบูลย์แล้วก็คุณการนะครับก็กำลังดูว่าเอ๊ะเราจะถามอะไรนะฮะตรงนี้มีมูลค่าถึง 150,000 นะฮะตรงนี้นะครับในช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับน้ำมันพืชโอลีน ชุดเครื่องนอนโตโต้ เซี่ยงไฮ้ทริปเปิล รองเท้ากีโต้ น้ำมันกวางลุงและจักรยาน LA ครับ ดูนะครับว่านมเปรี้ยวดัชมิล UHT จะได้มอบ150,000ตรงนี้ให้กับคู่นี้หรือไม่ เล่นไม่เล่นครับ จะถามอะไรเรานะ150,000
จับดูได้ไหมครับ
สัมผัสอยากสัมผัสหรือเปล่ารู้สึกว่าขอแตะหรือขอพรงี้เหรอ
<laughs> คือนึกไม่ออกว่าเขาจะตั้งคำถามอะไรเกี่ยวกับ
นึกออกก็150,000สิครับ
เพราะว่า
ใครจะไปรู้ว่าผมจะถามอะไร
ก็นั่นน่ะสิคือคำถาม
นานนะสิก็นานนะสิ
ใครเป็นใครก็คงไม่ถามง่ายไปหน่อย
150,000
ทำมาจากที่ไหนที่ชื่อมีชื่อที่สุด ก็ง่ายไปอีก
ก็ง่าย
150,000 กำลังวิเคราะห์ว่า150,000ก็จะยากง่ายขนาดไหนครับ
ความหมาย ความหมายยิ่งง่าย
อันนี้ถือว่าช่วงนี้ช่วง ผมปิดม่านคุยกันเอง
มันจะถามง่ายๆ ง่าย หรือว่าเลือก200,000
ยิ่งยิ่งยากไปอ่ะ
เอามีหัวเราะมีหัวเราะละมีหัวเราะละผมเดินไปถามต่ออ้าวสรุปย่อยๆผมฟังตะกี้คุยอะไรกันนะ
ผมว่าหรือว่าจะเลือก200,000หาร 2แล้วเหลือ100,000
อ๋อ จะเลือกให้ยากขึ้นฝ่ายคุณแม่ว่าไง
แม่บอกเล่นก็เล่น
ก็น่าลองนะ
เล่นลองไหนลอง
ก็น่าเลือก200,000นะเอาใหม่ไหมเปลี่ยนไหม
อ๋อ คือทุกคนมองเลยไปแล้วไม่เอาแน่เหรอ แล้วแต่ตัดสินใจครับ อ้าวขอพอแล้ว
เล่นเหรอ
อ้าว
ถูกไหม
ตกลงกันแน่ เอาให้คิดอีกทีครับ เล่นหรือไม่เล่น ถ้าไม่เล่นนะฮะเปลี่ยนใหม่นะฮะยังไงก็ได้ไม่ว่าครั้งหนึ่งตัดครึ่งครั้งต่อไปหาร4ครั้งต่อไปหาร8หาร16หารไปเรื่อยๆครับ ฐานโลเล แต่ถ้าเล่นก็ไม่รู้ว่าถูกก็ผิดผิดก็ไม่ได้อะไรเลยครับ
ยืนเป็นนานๆมันก็ไม่รู้จะอะไรเนาะ
เล่น เล่นเล่นไป
ในใจเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นว่าจะเล่นหรือไม่เล่นด้วยอะไรดี
คือผมมีคำตอบผมมีคำตอบสำหรับฮกลกซิ่วอยู่แค่3อย่าง
คือ
เอางั้นเลยเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้
องค์ไหนเป็นอะไร
ความหมาย
ความหมายก็คือองค์ไหนคืออะไรนะ แล้วก็ ที่มีชื่อเสียงที่สุดของจีน
อันนี้พยายามเดาโจทย์
ที่เมืองไหนคือเดาโจทย์นะฮะ
เดา150,000ว่ากันเถอะ
เขาคงจะถามนี้เขาไม่ถามง่ายขนาดที่ผมรู้หรอก
จึงสรุปว่า
เอา
เอาแล้วเขาพูดว่าเอาแล้วครับเอาอะไรฮะเอาอะไร
เล่นครับ
เล่นค่ะ
เล่นครับ ถ้าเล่นตรงนี้หมายความว่าถูกก็รับไป150,000ตามมูลค่าราคากล่องตรงนี้ไม่ถูกไม่ได้อะไร พร้อมนะ
ครับ
ดูที่เราจะถามอะไรครับ150,000ครับ โอ้โหไม่เชื่อเลยว่ากล่องดำทำไมมันมีเรื่องอะไรเยอะแยะไปหมด ร้อนหรือเย็น อ้าวหันหน้าไปแล้ว <laughs> อ่ะดูสิจะถามว่าอะไร ฟังคำถามนะครับ ถามว่า เด็กทั้งสองคนที่ถูกอุ้มอยู่มีชื่อว่า
บอกแล้วอย่าเล่นอย่าเล่น
โอ้โห
ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้เลย
อย่าลืมว่ามีเด็กอยู่สองคนนะที่มีการอุ้มอยู่ถ้าปกติเราจะเห็นว่าอันนี้ก็คือ
อันนี้6อันนี้ลบ อันนี้ 10 โชคลาภวาสนา
นี่คือ 6
อำนาจบารมี อายุมั่นขวัญยืน
ถูกด้วย
รู้ทุกอย่างยกเว้นไอ้เด็กสองคนเนี้ย
รู้ทุกอย่างเลย ถามคุณการหน่อยว่า คุ้มค่ากับ ความยากง่าย150,000ไหมอย่างนี้สมราคาไหม หรือมันยากเกินราคา 150,000ยากเกิน 150,000เนอะ
ผมว่ายากเกินราคา 150,000 นะ เดี๋ยวพวกเราจะยังไงเลือก 20,000 ก็พอนะ
เอางี้ตอบถูกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ผมให้เลย
โอ้โห
เอาตัวเดียวพอตัวเดียวครับเฮ้ย เอาละปรึกษากันครับปรึกษากันครับ
เลขชื่อหมา
ไม่ยากเกินไปครับอยู่ใกล้ตัวครับ
ไม่เคยได้ยินเลยพี่ไม่รู้เลย
ต้องมั่วครับ
ชื่อเดียวพอครับ คุยกับเขาหน่อยก็ได้ครับ
เฮ้ยว่าไง ชื่ออะไรเฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ถ้าบังเอิญถูกขึ้นมาจริงๆด้วยเหตุอะไรก็ไม่รู้บังเอิญตะกี้ผมได้ยินว่าถามว่าชื่ออะไรบอกหน่อยเนี่ย จะทำบุญไหม
ต้องอัญเชิญไปไว้ที่บ้านเนี่ย ฉะนั้นเนี่ย
150,000นะครับกับการที่เลือกเอาเองนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเล่นเองด้วยครับ
ไอ้นี่คือกิม ถือทอง แต่นี่ไม่ได้ถือหยก ถือทอง น่าจะชื่อกิมกับชื่อเก็ต คำเดียวป่ะครับ
โอ้โห โอ้โหเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเวลามันมั่วเนี่ยจริงๆมันต้องมีข้อมูลในการมั่วบ้างอะนะ ก็คงจะไม่มาจะเขียนไว้ตรงนี้หรอกนะ
ตัวใดตัวหนึ่งพอครับ ลองดูฮะในใจตอนนี้มีคำอะไรบ้างครับ
ตอนนี้จะทายคนหนึ่งว่ากิมเก็กนะฮะ เพราะอย่างน้อยๆเนี่ย อาจจะถูกมุม และอีกอันหนึ่งน่าจะเป็น เข่งอังก็ได้ไหม
เอาเราเอาอันเดียวพออ๋อแต่ว่าทายมาสองให้ถูกอันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
คือศาสตร์มาสองเลย
เขาเรียกยิงกลาด
ยิงกราดยิงกราดเอาไม่เป็นไรกราดมาถ้าถูกคะแนนหนึ่งผมก็กราดให้ไปเลย150,000ไม่ได้ผมก็กลบกลับบ้าน
เออ
พร้อมไหมฮะ
ครับ ตอบอย่างนี้
เนาะได้ยังไงเพราะฝ่ายหญิงก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
ต้องให้เขาตัดสินใจ
ต้องพร้อมเลยเพราะว่าทางนี้
เขาบอกเขาใกล้กว่า
นะตกลงพร้อมนะฮะ
ครับ
เอานะครับตอบแล้วนะครับ ถ้าหากว่าถูกนะฮะจะตอบมาสองชื่อนะฮะ ชื่อใดชื่อหนึ่งถูกก็ให้150,000ขอให้ถูกเท่านั้น ฟังนะฮะ ชื่อแรกครับ
พยางค์เดียวหรือสองพยางค์ เพราะผมจะได้ไม่กลาดไง สองพยางค์นะฮะ ชื่อแรกเอาชื่อตามที่เขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ
โอ้คุณอ่านเลยเหรอ
ครับ กิมเย็กครับ
กิมเง็ก สอง
หัวชัยแล้วกันเอา
หัวชัยโอ้โหเอาละครับตอบมาแล้วเรียบร้อย ปากกิมเง็กด้วยนะแล้วก็หัวชัยด้วยหัวชัยความหมายก็คือ
เจริญรุ่งเรืองครับ
เจริญรุ่งเรืองนะเวลาตรุษจีนนี่ก็หัวชัยหัวชัยเซ็งนี่หอห่อตัวทางตัวทางไหลไล่ไหลไล่
ครับ ครับ
ใกล้ตรุษจีนแล้วด้วย ตอบมาแล้วเรียบร้อย หลังจากตอบแล้วเอามือเท้าภรรยาอย่างนี้เลย ผลของการตอบตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคู่นี้จะได้รับ150,000หรือไม่ได้อะไรกลับบ้านหลังโฆษณากลับมาลุ้นคำตอบกันนะครับกล่องดำ
สนับสนุนโดยรองเท้ากีโต้แอร์โบลเรืองแสง สนับสนุนโดยนมเปรี้ยวดัชมิลอร่อยดีมีประโยชน์
กลองดำครับท่านผู้ชมนะครับจากบรรยากาศตรงนี้จะเป็นบรรยากาศของการตอบแล้วนะครับนี่คือฮกลกซิ่วนะครับที่หลายๆคนก็เคารพบูชานะครับแล้วก็ได้ขอพรกันอยู่ตลอดนะครับขณะนี้จะนำพรมาให้กับคู่นี้หรือไม่นะครับคุณการและคุณสุวิบูลย์ตรงนี้เป็นไงบ้างคุณการตอนนี้
ไม่แน่ใจ
อยากจะเปลี่ยนอันที่หลัง
เอาละครับไปดูคำเฉลยนะครับ150,000ตรงนี้นะครับกับการเลือกเพียงครั้งเดียวกับการเล่นตรงนี้นะครับ ตอบมาแล้วนะครับสองชื่อนั้นก็คือกิมเง็กและ หวดชัย หวดชัย ไม่ใช่ครับ
ผมก็ว่าผมจะเปลี่ยนอยู่อีใช้อยู่
หวดชัยนั้นไม่ใช่ครับ เด็กคนที่ผมขาวอุ้มนะฮะ ชื่อว่า เง็กหนึ่งครับ ส่วน อีกท่านหนึ่งนะอุ้มชื่อว่า
กิมอะไร
กิมทงนะครับไม่ใช่นะครับโอ้โห มีคำว่ากิม
มีคำว่าเด็ก
มีคำว่าเง็กด้วยครับแต่เป็นเง็กหนึ่งกับกิมทงไม่ใช่กิมเง็ก
อ๋อ
แล้วก็หวดใช้
เง็กหนึ่งและกิมถงคือตุ๊กตากุมารีหยกและกุมารทอง ที่ปกติแล้วจะเห็นอยู่คู่กับรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมเพราะว่าเป็นบริวารชายหญิงของเจ้าแม่กวนอิม และจะเรียกรวมกันว่ากิมถงเง็กหนึ่ง เราจะพบเห็นตุ๊กตาทั้งสองตัวนี้ได้บนซองแตะเอียที่ใช้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง
กิมทงคือกุมารทองก็คือกิมทงนะฮะถ้าเง็กนึงก็คือกุมารีหยก
จะจำได้แล้วทีนี้
จะจำได้
ครับ
โอ้ ตกลงมันยากเกิน150,000ไหม สมเหตุสมผลนะ
ครับ
สมนะ ก็ต้องว่าไปตามความจริงนะ
ครับ
มันไม่ถูกก็ไม่ได้เพราะว่าโอกาสเดียวนะฮะ อ่ะที่บ้านตกลง ฮกลกซิ่วไม่มีนะฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีแต่ความรู้ต่างๆเรารู้อยู่แล้วคุณการรู้นะฮะ
พอรู้ครับ
พอรู้นะฮะ
เพราะถ้ารู้จริงๆมันต้องตอบถูกแล้ว
ต้องตอบถูกผมแต่จริงๆแล้วคำถามก็ไม่ใช่ง่ายหรอก
ครับ ครับ
อย่างนี้สามองค์นี้นิมนต์ไปอยู่บ้านคุณการได้ไหมครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับ
มอบให้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะจัดมอบแล้วก็ส่งให้กลับเลยนะขอบคุณสองท่านด้วยนะครับขอบคุณครับเชิญครับขอบคุณครับเชิญนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับจะเล่นรายการนี้นะครับต้องเป็นสามีภรรยาเท่านั้นนะครับมาร่วมสนุกกันนะครับและคู่ต่อไปจะเล่นอย่างไรนะครับไปที่จักรยาน LA มานะครับลุ้นต่อเลยนะครับว่าจะเป็นใครนะครับ ใครเอ่ยอ้าวมาแล้วชูมือเลยนี่โอ้มาดมั่นจริงๆเลยทีเดียวครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหขออนุญาตก่อนจะถามชื่อนะต้อง สัมผัสมือเหรอ
ค่ะ
ครับโอ้โหก็ถือว่าคู่วัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นเอาแนะนำตัวกันครับฝ่ายชายครับคุณ
นภัสครับ
ครับฝ่ายหญิง
นิพาค่ะ
กี่ปีแล้วครับที่แต่งกัน
14 ปีค่ะ
14 ปียังอย่างนี้กันอยู่เลยนะ
หวานแหววตลอดฮะ
โอ้ ยน่ารักมาก14 ปีนั่นคือแต่ง แล้วมีกี่คนครับ
2 คนค่ะ
สองนะฮะ
2คนโตเท่าไหร่ครับ
12 11ค่ะมาเชียร์ด้วยค่ะ
โอ้ มาเชียร์ด้วยไหนไหนอยู่ไหนฮะอ้าวโอ้ชายหนุ่มทั้งคู่เลย
จ้ะ
เอาละดีดีเชียร์น้องอะไรบ้างครับ
น้องพอสกับน้องพีท
น้อง
น้องพอชกับน้องพีช
จ้ะ
นะครับมีไหมไอจุดที่มัน จุกจิกจุกจิกแล้วมันมีหวานแหววที่สุดเลยที่เขาทำให้เราคุณชนิกาชนิพา
นี่มีตลอดค่ะ
มีตลอดเช่นยังไงฮะ
ค่ะ ก็เขาจะเป็นคนที่ปากหวานนะคะแล้วก็เอาใจเก่ง
เหรอคุณธนภัทรเหรอ
ค่ะ
ทำไมมันไม่เบื่อแล้วในการที่จะไปเอาใจคนนู้นคนนี้ทำเพื่อคนอื่นนะ สอนหน่อยสิทำไงอะ
เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้าเราอยากให้เขาพูดเพราะกับเราเราต้องพูดเพราะกับเขาก่อน
โอ้พูดไปเลย
ใช่ครับ
คำเพราะที่สุดขนาดเลยขนาดนี้เลยนะที่อยากจะพูดให้ฟังหน่อยนะ เอาส่วนตัว
ที่รักจ๊ะ
<laughs> โอ้นี่เลยมีหอมเลย
ส่วนมากจะเรียกนี้ตลอดค่ะเรียกที่รักตลอดค่ะไม่เรียกชื่อ
อ๋อเรียกที่รักตลอดเลยทีเดียว แล้วทางด้านนี้เนี่ยมีความหวานอะไรกลับไปบ้างเปล่า
ก็เรียกเหมือนกันค่ะเรียกที่รักเหมือนกัน
หรือว่าเป็นฝ่าย อะไรที่แบบมันยังอีกนิดนึงอ่ะที่จะขอให้ปรับปรุงหน่อยเลยอ่ะมีไหม โอกาสนี้มีแล้วนะ
อะไรเอ่ย
ที่รักพูด
ให้หนูพูดก่อน
มีโอกาสแล้วเพราะบางทีนะใช้โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์เอานะครอบครัวเราถึงเวลาที่จะเต็ม 100% เลยมัน99แล้ว
ก็ทุกอย่างก็ดีหมดนะคะยกเว้นใจร้อนไปนิดนึง
โอ้เป็นคนใจร้อน
ใจร้อนค่ะส่วนมากจะมีปัญหากันก็คือเรื่องลูก
แล้วคุณครับ เช่นไงล่ะ
เรื่องลูกก็คือลูกเขาไม่ค่อยตรงเวลา
เอาตัวลูกยังไม่ใช่ตัวพ่อนี่
ส่วนว่าถ้ามีปัญหาของกันสองคนนี่จะไม่ค่อยมี จะมีแต่เรื่องลูกว่าโอเคนะลูกเข้าบ้านกี่โมงกี่โมงอะไรเงี้ยลูกพอเข้าไม่ตรงปุ๊บก็ค่ะ
ห่วงลูก
ลูก
ก็จะ อารมณ์ร้อน
เขาจะตามใจลูกเยอะ
อ๋อก็ อ๋อแล้วก็ไม่รู้จะไปพูดยังไง
อืม
ก็ไม่รู้จะไปออกที่ใคร
อือฮึ
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไร
<laughs> ไม่มี
แล้วไม่พูดกับลูกเหรอฮะ
ก็
ก็พูดบ้างครับก็พูดครับก็พูด
นี่ไงลูกอยู่นี่เลยพูดเลยครับอ่ะทำไมล่ะพอส
พอจะพีซ
กับพีทำไมกลับบ้านช้าล่ะลูก
ครับ ทำไมลูกติด
ทำไมล่ะลูกทำไมกลับช้าล่ะลูก
ไม่รักษาเวลา
เล่นเกม
เล่นเกมอยู่บ้านเพื่อนบ้างเล่นเกมบ้างเตะบอลบ้าง
แต่ไม่ได้ทะเลถลายนะ
ไม่ครับไม่ครับเขาเป็นคนดี
ก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าติดเพื่อนเหมือนกัน
ใช่ใช่
นะ
เด็กๆครับ
เพราะเราไม่มีเวลาให้
ก็แปลว่าอย่าใจร้อน
ค่ะ
อย่าใจร้อนแต่ร้อนจริงว่ะครับ
อืม จริง
โอ้ร้อนจริงด้วย ฝ่ายชายบ้างครับ มีอะไรสักนิดไหมฝ่ายหญิงขอหน่อยเถอะ
เกือบจะ perfect แล้วนะจ๊ะ อืม
อีกนิดนึงมันคืออะไร
อีกนิดนึงก็ ประหยัดลงหน่อยนึงก็ดีนะ จะได้เหลือเยอะขึ้น
ปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะที่อยู่ทางบ้านเนี่ยพูดกันลำบากมาตรงนี้ถูกบังคับพูดมันจะพูดได้
ครับ
และมันก็เป็นการพูดเพื่อสร้างสรรค์
แต่พูดกันเรื่อยฮะ
พูดกันเลย
อ๋อที่พูดบ่อยแล้ว
ปรึกษากันตลอดว่า
พูดบ่อย
แล้วทำไมถึงได้ใช้เงินเยอะแยะมากมายมัน
เราผิดตรงไหน
ก็ไม่เยอะค่ะเพราะว่าพอตอนเย็นนี้จะไม่ได้ทำกับข้าวพอตอนเย็นนี้ก็คือจะรวมทั้งสี่คนก็คือจะ
ไปทานอาหารกัน
พร้อมกันทุกวัน
แล้วตกลงเราอยากไปทานไหมล่ะหรือมันเปลือง
เขาจะขัดเรื่อยบอก วันนี้ไม่ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าอะไรนะคุณพ่อถึงไม่อยากไปแล้วฮะ
อยากทานฝีมือเขาบ้างครับ
มันไม่มีเวลา
ทำข้าว
ทำ
ค่ะกับ
อร่อยไหม
กับข้าวเป็นหรือเปล่าคุณแม่
เป็น
โอ้ขี้เหล้านี่ทำกับข้าวอร่อยค่ะ
กับก้องกับแก้มที่ได้หมด
ได้หมดค่ะ
ใช่ไหมแล้วทำไมไม่ยอมทำล่ะ
ก็มันไม่มีเวลากลับบ้าน
ไม่ค่อยมีเวลา
โอ้มันเหนื่อยมันเหนื่อยมันเหนื่อยทำงานด้วยกันทั้งคู่ไหมฮะ
ก็ คือไม่เหนื่อยค่ะบางทีเลิกงานก็คือ3
ใช่ใช่ทำงานด้วยกัน
ทุ่ม
ครับ
นะคะถ้าไม่อยู่ที่ทำงานให้เด็กอยู่ปุ๊บเนี่ยถ้าออกไปข้างนอกก็คือจะไปดูพระให้ลูกค้าอะไรเงี้ยไปก็คือกลับเที่ยงคืน
ปัจจุบันนี้ฝ่ายคุณแม่ทำอะไรเนี่ย
ก็ทำพวกจิวเวลรี่ค่ะ
โอ้
แล้วก็เปิดร้านแอร์
มีกระตังนะคุณพ่อล่ะครับทำงานเกี่ยวอะไรครับ
ขายแอร์ครับเปิด
ขายแอร์
บริษัทแอร์ครับ
คู่นี้ถ้าเกิดเล่าเรื่องชีวิตให้ฟังสักนิดนึง ก่อนนั้นคือ
ลำบากเหมือนกัน
ลำบากค่ะ
ยาก
ก่อนลำบากล่ะ ดีก่อนป่ะ
ดีก่อนค่ะ
ดีก่อนดีขนาดไหนครับ
ดีก็ใช่
ช่วงอายุ 24 25นี่รับงานรับเหมาก่อสร้างประมาณ100 ล้าน
เป็นผู้รับเหมา
เป็นผู้รับเหมา
ธุรกิจเฟื่องฟูเลยรับ
ใช่ แล้วก็
เป็นร้อยร้อยล้านรับมาสบาย
ใช่แล้ว
ค่ะ
วันหนึ่ง โชคชะตาฟ้าลิขิตฟ้าดินโครมโป้งเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็โดนโกงไปค่ะ
ไม่เหลือ
ไม่เหลือเลย
ค่ะ
จ้ะ
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
ค่ะไม่เหลือเลย
ขนาดไหน
ไม่มีข้าวกิน
ไม่มีข้าวกินอันนั้นมีลูกยัง
มีแล้วครับ2 คนครับ
สองคนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ครับ
ตอนที่ไม่มีข้าวกินตอนนั้นอะ
2-3 ขวบนะ 2-3 ขวบนะ
โอ้ยังไม่รู้เรื่องเท่าไหร่
ครับ
แล้วเคยเล่าให้เขาฟังไหม
เคยเล่านะ
เคยเล่าเหมือนกันนะ
ใช่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
นอนกอดกันทำไมฮะ
ร้องไห้ครับ
สองคน
<laughs> นี่จะร้องไห้แล้ว <laughs> จ้ะ
กำลังใจที่มีอยู่มาตลอด
ก็มีเขากับมีลูก เป็นกำลังใจให้ขึ้นมาตลอดเวลาก็คือเราต้องสู้เราต้องสู้นะนี่เขาจะบอกว่าสู้แล้วรวย ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ้าเกิดไม่มีอะไรวันนั้นเธอกับฉันกอดกันไปให้แน่นๆพลังอันนี้
ใช่ ครับ ที่อยู่กันมา14
สู้
ปีก็เพราะวันนั้น ถ้าไม่มีวันที่เรากอดกันก็ไม่มีวันนี้ครับ ครับ <laughs>
โอ้โหก็เป็นภาพที่ น่าเป็นแบบอย่างและสุดท้ายเราก็ฟื้นขึ้นมาได้ด้วยพลังที่เราช่วยกันอยู่ในครอบครัวตรงนี้
พอ ใช่ครับเขาหาเงินเก่งครับ ครับ
สู้ไงความสู้
สู้ครับ
สิ่งที่อยากจะได้ในวันนี้เนี่ยมันจำเป็นมากมายไหมหรือว่าเป็นแค่รางวัลเข้ามาในชีวิตเฉยๆ
เป็นทุนการศึกษาให้ลูก ตั้งใจว่าจะให้ลูก
ตัดสินใจให้ดีนะ
ครับ
ค่ะ
เอานะครับดูว่าคู่นี้จะเลือกกล่องที่มีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ เลือกครับ เท่าไหร่ดี มีเวลาครับสบายๆเชิญเลยมีอะไรอีก จะเลือกเท่าไหร่ครับโอกาสเดียวครับ เอาได้เดี๋ยวก่อนคุณลูกว่าไง พอคิดเลือกเท่าไหร่ล้านเลย แม่ใจคุณพ่อคุณแม่ขนาดนี้ตะกี้ปรึกษาอะไรกันยังไงฮะอ้าว
ใจจริงๆแล้วก็ประมาณอยู่ที่100,000 150,000 200,000เนี่ยค่ะ
แสน 150,000 200,000แค่นี้ก็พอแล้ว
ค่ะพอแล้ว
ใจจริงๆคุณพ่อนะยังไม่ได้ตัดสินใจนะใจจริงๆเลยนะถ้าไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้นะประมาณเท่าไหร่
200,000ครับ
โอ้ไม่เอาล้านเหมือนกันนะ
ไม่เอา
โอ้
เยอะไปไกลเกินเอื้อม
เอาพอประมาณ
<chuckles>
อ้าวลองตัดสินกันครับว่าเอาเท่าไหร่ครับ
อืม
200,000ครับ
ตกลงเอาไหม
เอาครับ
200,000ครับเอานะครับเลือก200,000ครับ โอ้ระหว่างที่กล่องนี้จะมานะฮะถามสักนิดหนึ่ง200,000เป็นไงมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะครับ
ก็เป็นทุนการศึกษา
ค่ะ
พอที่จะไปถึง
พอที่จะ ได้
ได้
ก็ถือว่าเป็นโชคอันหนึ่งในชีวิตขณะนี้ที่ผ่านเข้ามานะเราไม่เลือกล้านหนึ่งตามลูกเลย เอาบอกลูกเอาคุยกับลูก
ล้านหนึ่งลงมาตอบเองไหมลูก
<laughs> ลูกสองคนนี้เป็นไงฮะ ดื้อไหมถือว่าดื้อไหม
แสบมากค่ะ <chuckles>
ผมไม่ใช่ดื้อแสบเลยนะ แสบนะลูกแสบนะเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้เองแต่หล่อแล้วเนี่ยโอ้เอานะครับได้ยินเสียงแว่วๆมาแล้วนะฮะ200,000นะครับกับโอกาสเดียวที่เลือกตรงนี้นะฮะของจะเป็นอะไรนะครับหลังจากดูเสร็จแล้วดูนะว่าคู่นี้นะฮะ จะเล่นหรือไม่เล่นครับ เราเจอคำถาม 500,000 แล้ว1 ล้านแล้วนะ150,000แล้วนะครับมาดู 200,000 นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้ เวลาไม่พอ แม่กำลังสนุกทีเดียวนะครับมีให้ดูนะฮะทุกเสาร์ที่ทางช่อง 3 แบบนี้เย็นๆนะครับ 5:45 อย่างนี้นะครับได้ดูกันนะเวลาไม่พอเปิดขึ้นมาแล้วมันจะติดขัดนะเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้วันอาทิตย์สบายๆนะครับแล้วมาดูกันว่า ของในกล่องจะเป็นอะไรแล้วคู่นี้จะเลือกเล่นอย่างไร ถามจริงว่าเปิดมาจะเล่นไหมหรือยังไม่เห็นเลยนะจะเล่นไหม
ค่ะ น่าจะค่ะ
ต้องเล่นนี่เพราะเราเลือกมาแล้วนี่
ค่ะ
นะต้องพรุ่งนี้นะครับกล่องดำนะครับสวัสดีครับ
เอาละครับถ้าไม่อยากพลาดรายการย้อนหลังของ Workpoint นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามพวกเรานะครับที่ปุ่มนี้ครับ
แล้วเจอกันนะครับ
ครับ